สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ <coughs> เสียงกระเซาเชียวเพิ่งตื่นนอนมา มาเห็นแมว ปกติ เราชอบเนี่ยต้มปลาหม้อต้มปลาเนี่ยนะต้มปลาต้มไก่ต้มไก่ให้แพนด้ากิน เดี๋ยวเช้านี้จะถ่ายแพนด้าให้ดูมันน่าสงสาร แต่ก็ไม่รู้จะทำไงกับมันก็ให้อาหารมันเพื่อบำรุงแผลเนาะ ก็อันนี้หันมาดูเรื่องของตูหรือเปล่า ประมาณเนี้ยดูใครวะ มีเจ้าอ่างเปา มาเฝ้าเขาด้วยเฝ้า ปลาต้มแต่ปลายังไม่ได้ต้มนะคะเดี๋ยวรอให้ไก่เดือดก่อน แล้วปลาจึงต้มเนาะ เนี่ยเลยเขาประจำ เมื่อคืนนี้ก็ปลุกตั้งแต่ตี 4ก็เลยบอกขอเวลาหน่อยพ่อค้าปลายังไม่มา พ่อค้าปลามาตี 5เนี่ยมันตั้งนาฬิกาปลุกไว้ให้ที่แมวเนี่ย วันนี้ไม่รู้คนไข้ ที่ตามนัดน่าจะมา เมื่อวานนี้คนไข้เยอะ ส่วนใหญ่เขาเป็นโรคที่ เกิดจากภาวะ วัคซีน เขามั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นเนาะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ขาไม่มีแรงท้องเสีย ไอ้ท้องเสียน่าจะกินเยอะเนาะ เพราะตอนนี้หน้ามะม่วง แล้วก็ร้อนก็กินน้ำแข็ง พวกน้ำแข็งใสพวกน้ำบงน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยกินกันไปเรื่อยหลายอย่าง ท้องมันก็รับไม่ไหวอะนะท้องเสียส่วนใหญ่จะท้องเสีย ก่อนหน้านี้มาประมาณสัก 2-3 วันแล้วอะ แล้วก็ไม่มีแรงเหมือนขาด สาร แร่ธาตุเนาะที่มันสูญเสียไปกับ การ ขับถ่ายในร่างกายก็มี ทาง ปัสสาวะ อุจจาระ เหงื่อไข้อะไรประมาณนี้ ดูเปลี่ยนที่นั่งลงล่างเปลี่ยนที่นั่งลงล่างมานั่งไอ้นี่ละนั่งเก้าอี้ เขาอยากคุยด้วยเขาอยากคุยกับแฟนคลับเนี่ย เปลี่ยนที่นั่งลงล่างเราดู เดี๋ยวไปดูไอ้นี่กัน ไปดู ไก่ว่าเป็นไงบ้าง ไม่กินแล้วไก่ไม่กินแล้ว อังเปา อังเปา เฮ้ยแฟนคลับ นี่ ตอนนี้ก็จะเอาปลาลง ปลาลงอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อย่าดิ้นนะ เนี่ยพอมันสุกแยกส่วนแล้ว มันก็ไม่เป็นไร มันกินกันได้ ได้เลย แล้วก็ปิดฝา ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้ว เพราะมันเดือดอะบอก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 โมโหจัด โมโหจัด วันนี้เราก็ไปซื้อ เขาบอกว่ามีดท้ายๆแตงโมมันจะหวานเนาะ นี่มันก็ไปดูแตงโมมา เนี่ยอยู่ในตู้เย็น นะแตงโมลูกแดงแป๊บเลยนะ ลูกละ10 บาท เหลือเชื่อไหม เหลือเชื่อ ส่วนใหญ่หน้าแล้ง ของมันจะแพงนะ กินไปแล้วครึ่งลูกแล้วมั้ง รับรับ รับรับ ไม่ได้เลย รับรับบอกไม่ได้เลย เห็นโทรศัพท์ไม่ได้เลยรับสั่ง ชอบมาก ยิ่งคุยกับใครเนี่ย นี่เลยนิวแซงเลย ประมาณว่าเรื่องว่าเขาคุยอะไร คุยเรื่องตัวเองมั้งอะไรประมาณนี้ดูอังเปา <laughs> หันมามองมันตับ <laughs> ตลกว่ะ <laughs> นี่ตลาด ยังไม่ได้เมื่อกี้ออกไปรอบนึง เขาบอกว่า หมอนิ่มนี่อะไร เดินตั้งแต่ตีสี่ 7 โมงเช้ายังไม่ครบเลยอะไรเงี้ยนะ แล้ววันนี้แม่นิ่มก็ซื้อไอ้นี่มาด้วย ขนมจีนนะ ซื้อมาหลายอย่าง ขนมจีน เนี่ยนี่ชุดละ หนักมากเลยนะ ชุดละ30 บาท มารีวิวของกิน นี่ก็โลละ20 บาท โลละ20 บาท มะม่วงมะม่วง นี่20 บาท มากินเยอะจังเนาะ นี่โลละ20ไม่ได้ถามเขาหรอกเขาเคยเอาโลละ20แม่นิ่มก็20ตามกัน ยังดีนะจับออกบ้าง40 บาท แบบนี้หวานดีมากเลย ลูกไม่ต้องใหญ่แต่มันแก่แล้ว ประมาณเนี้ย นะ แล้วก็มีไข่ รอส่งต่อไข่ นะ ลำซ้ำ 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 รอกินปลากันเดี๋ยวก็สุกแล้ว กินปลากันแบบอย่างอร่อยอร่อย อ่ะน้ำช้ำ นี่คุยกับน้ำช้ำแล้วแหละ มุมอังเปาบอกเมื่อยอะขยับหน่อย เมื่อยขยับหน่อย ต่างคนต่างจ้องกัน แต่ก็วางที่อาหารสองที่แต่อยู่ใกล้ๆกันแหละ เขารู้ แต่ก็สุกแหละตามไปดูที่สุกยัง ถูกแล้วนี่ว่าแตกละ ให้เปื่อยอีกนิดนึง ขอบพระคุณช่อง ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ